สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เคารพรักนะ ก็มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะทุกท่าน <coughs> เราจะมานับคะแนนกันนะทุกท่านนะครับเดี๋ยวเอาให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะฮะว่าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือในส่วนของแบบที่หนึ่งนะทุกท่าน แบบที่หนึ่งก็จะเป็นห้องติดกันแบบนี้นะทุกท่าน อันนี้เป็นแบบที่สองห้องจะแยกกันแล้วก็โล่งตรงกลางแล้วก็ประตูก็เปิดกันเปิดแบบนี้นะทุกท่าน อ่า แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง ส่วนห้องครัวก็อยู่ด้านหลังนะทุกท่าน มาเราจะมานับคะแนนกันนะเช้านี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะทุกท่าน คะแนนอันไหนมันจะเยอะกว่ากันนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนับคะแนนนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ใส่เขียนใส่ตรงนี้ เออนะมุมกล้องได้แล้วเนาะ <coughs> อันนี้ตรงนี้มันไม่ย้อนแสงนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะมานับคะแนนนะ แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองนะครับ ก็ ผมก็จะเอาคลิปล่าสุดเลยนะ อัปเดตล่าสุดเลยนะทุกท่านนี่ นี่ล่าสุดเลยนะ นี่ คลิปล่าสุดจิ้มเข้าไป อัปเดตเลยนะนี่ อัปเดตล่าสุดเลยนะทุกท่านนี่ คอมเมนต์น่าจะประมาณร้อยกว่าคอมเมนต์นะทุกท่านคนดูพันหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนสิบสามชั่วโมงที่แล้วนะอ่ะมานับกันเลยคะแนน อันนี้คือได้แบบไหนก็คือทำแบบนั้นเลยนะทุกท่านนะครับ เราจะมาประชาคมมตินะ <laughs> เออเอาขออนุญาตนับแบบรวดเร็วนะทุกท่าน ท่านที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองอ่าแบบที่สองหนึ่งเนี่ยมันใกล้ไอ้นี่หรือเปล่าใกล้เกินเนาะอ่าหนึ่งท่านที่สองแบบที่สองอ่ะสองต่อมาแบบที่สองอ่ะนี่ ต่อมาก็แบบที่สองโอ้แบบที่สองอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ามันต้องขีดเนาะนี่อ่าต่อมาแบบที่สองโอ้คนชอบแบบที่สองเยอะอ่ะแบบที่หนึ่งมาแล้วอ่ะแบบที่หนึ่งแบบที่สองค่ะอ่าโอเคแบบที่สองแบบที่หนึ่งครับอ่าแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งค่ะสวยดีอ่าแบบที่หนึ่ง แบบ ป้าว่าแบบที่หนึ่งสวยดีอ่า โอ้คะแนนมันใช่สูสี แบบที่หนึ่งเหตุผลจุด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  แบบที่สองเหตุผลอ่ะสรุปพุทธจะเอาแบบไหนนี่ <coughs> คุณขวัญตานะครับ แบบที่หนึ่งเหตุผล หนึ่งสวยสองประหยัด สามเป็นพ่อลูกกันไม่น่าถึงขั้นมีปัญหา เคลียร์กันได้ สี่แบบที่หนึ่งจะได้ห้องกว้างอ่ะแบบที่หนึ่ง อ่าผมก็อ่านมาสักพักก็สรุปขึ้นเอาแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง อ่าแบบที่สอง โอ้สูสีกันนะแบบที่หนึ่งเฮ้ยแบบที่หนึ่ง ปากกาเรารู้สึกมันจะไม่ค่อย อันนี้เนาะ มันเหมือนเหมือนหมึกมันจะหมดแล้วนะพี่น้องตัวนี้ แบบที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ โอ้ปากกาเหมือนหมึกจะหมดนะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนสี เป็นสีแดงแทนอ้าวแบบที่หนึ่ง ทำแบบที่หนึ่งประหยัดกว่าสั้นโอ้ เฮ้ย มีโอกาสพี่น้องเอ้ยสูสีกัน แบบที่หนึ่งประหยัดอ้าว แบบที่หนึ่งมาแล้ว แบบที่สองมีพื้นที่ตรงกลางอ่า แบบที่สอง เอามาลุ้นกันนะพี่น้องเอ้ยแบบที่หนึ่งอ้าว แบบที่หนึ่งอ้าว แบบสอง เฮ้ยย่ามัน มันสูสีกันนะนี่แบบที่หนึ่งสวยดีคุณพัฒนี อ่าแบบที่หนึ่งสวยดี นะครับ เดี๋ยวมาถึงคุณพันนีเดี๋ยวพักไว้ก่อนมีมี อ่า คุณแม่วารุณี นะท่าน แสดงความคิดเห็นในไลน์เดี๋ยวขอดูไลน์ก่อนว่าเพิ่นแบบไหน จะได้นับคะแนนรวมกันไปในนี้ คุณแม่วารุณี แบบที่หนึ่ง อ่าคุณแม่วารุณีแบบที่หนึ่ง นะทักไลน์มาบอกว่าแบบที่หนึ่ง อ่าแบบที่หนึ่งอ่า อ่ามาต่อนะเมื่อกี้ต่อจากคุณแม่พันนี แบบที่หนึ่งใน นะอ่ะแบบที่หนึ่ง เหมือนปากกาเรามันจะแห้งหรือเปล่าเอาไว้นาน เนาะปากกาเหมือนมันจะแห้งเนาะ เอาไว้นานมันแห้งเฮ้ย เออเอา ต่อมาแบบที่หนึ่ง ต่อมาก็แบบที่หนึ่งสวยดี อืม แบบที่สอง แบบที่หนึ่ง แบบที่สองค่ะ ประตูด้านหน้า คนละฝั่งสวยวสันโอเค แบบที่สอง แบบที่หนึ่งเลยครับทำไม่ยาก อ่า แบบที่หนึ่ง ปากกามันแห้งนะ เปิดนาน แบบในเคยทำลงดินก่อนทำครัวแยกดี สรุปแบบไหนนี่ เหมือนด้านหลังประหยัด อ่ะ ไม่รู้ว่าแบบไหน เอาเอาคนที่คอมเมนต์ว่าเป็นแบบที่หนึ่งแบบที่สองไปเลยนะทุกท่าน ที่ว่าแบบที่สองดีนะ โอเค แบบที่สองดี แบบที่หนึ่งค่ะง่าย อ่า แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งประหยัดงบเอามาอีกแล้วแบบที่หนึ่ง หนึ่ง แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งอีกแล้ว แบบที่สอง แบบที่สอง โอ้มันสูสีกันนะ แบบที่สองค่ะโอเควะสัน อ่าโอเคคอมเมนต์เยอะมากเลย ต้องถามลุงด้วยว่า กำแพงเดียวกันได้ไหมห้องน้ำ ตามแบบโอเค ยังไม่ได้แสดงความเห็นได้ยินเสียงเขียดร้องโอ้ไม่เกี่ยวกัน แบบที่หนึ่งค่ะดูดี อ่าแบบที่หนึ่ง ต่อมาแบบที่หนึ่ง เอาแล้วสูสีกันพี่น้องเอ้ย เอาที่หนึ่งวสันอ่า แบบที่หนึ่ง <laughs> แบบที่สองจ้าเอาละแบบที่สอง แบบที่หนึ่ง เอาละ แบบที่หนึ่ง เออหนึ่งนำโดแล้วพี่น้องแบบที่สองค่ะถ้าไม่เปลืองงบมาก เอา แบบที่สอง แบบที่สองเพื่อความเป็นส่วนตัวอ้าวมา แบบที่หนึ่ง อ่ะแบบที่หนึ่ง โอ้สูสีมากเลยแบบที่หนึ่งประหยัดหน่อย เออ แบบที่หนึ่งมิดชิดดี แบบที่หนึ่งสวยขอให้ ห้องกว้างหน่อย โอ้แบบที่หนึ่งนำดูเลยเฮ้ย แหมมันก็สูสีกันนะ ต่อมาแบบที่หนึ่งค่ะแล้วกั้นห้องจะได้เป็นส่วนตัว เหมือนกัน โอ้สั้น แบบที่หนึ่งสวยกว่าประหยัดเอาละ ต่อมาแบบที่หนึ่ง แบบสอง แบบหนึ่ง แบบสอง แบบหนึ่ง แบบสอง โอ้ แบบสองดีกว่า แบบสองเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค มันต้องขีดแล้ว อ่า แบบสองค่ะโอ้โห เฮ้ยกินกันไม่ลงนะนี่ ห้องน้ำไว้ด้านหลังแบบสองครับเอา แบบที่สอง แบบที่หนึ่ง ไอ้ย่ามันกินกันไม่ลงถ้าประหยัดแบบที่หนึ่ง อ่ะแบบที่หนึ่ง ย้ายมาตรงนี้แล้ว แบบที่หนึ่งฮะ ทำครัวด้านหลัง แบบที่สอง เอาละกินกันไม่ลงพี่น้องเอ้ย แบบที่หนึ่ง มาแล้วพี่น้องเอ้ย ขีดให้มันชัดๆหน่อย ถามลุงศาสตร์ก่อนในอุสัน แบบที่สองเอาละ ห้องครัวด้านหลังแบบที่สอง แบบที่สอง โอ้โห แบบที่สอง โอ้โห เอาแล้วพี่น้องเอ้ยกินกันไม่ลง แบบที่สองมาอีกแล้ว เอาละ แบบที่หนึ่ง โอ้ แบบที่สอง ถ้าแบบที่สองจะประตูจะทำออกมาด้านดีกว่า อันนี้แบบที่สองเนาะ แบบที่หนึ่ง อือหือ ปากกามันแห้งนะแบบที่สอง แบบที่หนึ่ง ปากกาเริ่มมองไม่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย แบบที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผม จะเอาปากกามาใหม่ก่อนนะพี่น้องเอ้ย ปากกามันเริ่มจะแห้งหมดแล้ว ปากกา สีเขียวมาเพิ่ม เมื่อกี้ถึงแบบที่หนึ่ง แบบที่สองบัดนี้ อ่า แบบที่สองอีกแล้ว แบบที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพี่น้อง แบบที่สอง เบิ่งเอาเลยพี่น้องเลย คอมเมนต์เยอะมากเลย แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งน่าจะดีวะสัน แบบที่หนึ่งเอา แบบที่สอง แบบที่สอง แบบที่หนึ่ง แบบที่สองเพราะจะดีว่าเป็นส่วนตัว อ้าว แบบที่สอง อ้าว แบบไหน ถ้าตีกันจะต้องเสียงดังอยู่ โอ้คงไม่ตีกันหรอก โอเคหมดแล้วความคิดเห็น เป็นเอกฉันท์ นับคะแนน นะ นับคะแนนได้พี่น้องครับบัดนี้ แบบไหนคักกว่ากัน ขออนุญาตนับคะแนนนะฮะ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบ สี่สิบห้าห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบสามคะแนน ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า ตัวนี้ทำไมสามคะแนนเอง ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบ สี่สิบสี่รวมกัน สี่สิบสี่ สี่สิบสี่กับห้าสิบสาม นะ สี่สิบสี่กับห้าสิบสาม สรุป ทำแบบที่หนึ่งนะทุกท่าน แบบที่หนึ่งเป็นแบบไหนดูก่อน สรุปทำแบบที่หนึ่ง คะแนนเสียง แบบนี้ นี่คือแบบที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องเว้นตรงกลางทำติดกันเลยมันจะได้ห้องกว้าง นะ เราก็จะเอาแบบ ตัวนี้ให้กับทางลุงศาสตร์ดูอีกทีหนึ่งว่า อยู่ด้วยกันโอเคไหมแบบนี้ ถ้าเพื่อนโอเคก็เอาเลยเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูทั้งสองแบบแหละ ว่าชอบแบบไหนประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าแบบที่หนึ่งมันจะได้เนื้อที่กว้าง นะครับถ้าแบบที่สองมันจะได้ความเป็นส่วนตัวแต่ห้องแคบลง นะครับประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ เอาแบบที่หนึ่งนะครับ ชนะแบบ ขาดลอยอยู่นะทุกท่าน นะห้าสิบสามต่อสี่สิบสี่เสียง นะครับเป็นเอกฉันท์นะครับ จะไม่ได้ทำคลิปถามอีกแล้วว่าเอาแบบไหนนะครับก็คือจบภายในคลิปนี้เลยเพราะผมให้ เอฟ ซี คอมเมนต์ นะครับให้แสดงความคิดเห็น นะครับเป็นเวลา คืนเดียว <laughs> เป็นเวลาคืนเดียวคนดูพันกว่าคนนะครับ ก็เอกฉันท์แล้วนะนะ โอเคตามนี้นะทุกท่านข้อมูลเอาตามนี้นะครับ อ่ะ อ่ะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูอีกทีนึงแต่มติเป็นเอกฉันท์นะทุกท่านนะครับ สรุปแบบของบ้านลุงศาสตร์นะพี่น้องเอ้ยห้าสิบสามต่อสี่สิบสี่นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ